ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ Maekeo ພາມາດອງພີ່ນ້ອງແມ່ສົງຄາມແລະພໍ່ວິລະເນາະ ອ່າ ຢູ່ພັດຕາຄານ ຮ້ານອາຫານລຸ່ງໂລດ ມາທາງໂຮງໝໍຮ້ອຍສາມເນາະ ມື້ນີ້ພໍ່ລະເພິ່ນ ອ່າ ບໍ່ຢູ່ ມີວຽກ ອ່າ ໄປທາງໃຕ້ທາງເໜືອຕາມໜ້າທີ່ການງານຂອງເພິ່ນແຫຼະເນາະ ກໍເລີຍ Maekeo ກໍເລີຍໄດ້ມາເປັນເຈົ້າພາບແທນພໍ່ວິລະເນາະ ອ່າ ເປັນແນວໃດກໍໄປຕິดตามງານ ອ່າ ຄູ່ສົມລົດຫຼານຂອງແມ່ສົງຄາມແລະພໍ່ວິລະນຳກັນເລີຍວ່າໃນງານຈະເປັນແນວໃດນັ້ນກໍຕິດຕາມໄດ້ເລີຍເນາະ ຂໍຂອບໃຈ เอฟ ซี ຫຼາຍໆເດີ້ທີ່ຕິດຕາມ Maekeo ແລະໃນງານກໍເຂົ້າມາທັກທາຍ Maekeo ເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມ ໂດຍຂອບໃຈຫຼາຍໆ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมันมีฮาร์ดให้บัดนึง มีฮาร์ดเด้อหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ขอกล้องโทรศัพท์หน่อยเด้อ
ตอนนี้ท่านทางครอบครัว เจ้าคุณลุงตาฝ่ายซ้ายขอเชิญ ขอเฮียนเชิญทานที่ต่างหน้าทางเจ้าคุณลุงตาสองกับสองฝ่าย ขอเชิญทานนางบังดิษปทุมวันให้เกียรติขึ้นมากับคิดกับเห็นให้แก่คู่สมรสใหม่เลยครับ
ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເນາະ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ ແລ້ວກໍຮັກແພງຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າດຽວນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເປັນ ອ່າ ສອງຄອບຄົວນີ້ກໍໄດ້ເປັນ ອ່າ ແກ້ວເປັນດອງ ເປັນຄອບຄົວໜຶ່ງຄອບຄົວດຽວແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຈົ່ງປະຕິບັດຕາມຄຳສັ່ງສອນຂອງເຖົ້າແກ່ ແລ້ວເຖົ້າແກ່ທັງສອງກ້ຳສອງຝ່າຍເຫັນວ່າລູກຫຼານມີບັນຫາໃດທີ່
ເຂົ້າມາໄດ້ເລີຍ ກໍຕ້ອງຮັບປະທານອາຫານຕາມໄປນຳ ແລະກໍຟັງເພງເຢັນໆຈາກນັກຮ້ອງທີມງານທາງຮ້ານອາຫານລຸ່ງໂລດກໍເຂົ້າໄປນຳ ແຕ່ກໍຢ່າຟ້າວເມືອເທື່ອ ໃຫ້ນຳພາເຈົ້າພາບທັງສອງຝ່າຍສອງຝ່າຍສ້າງບັນຍາກາດປະຊຸມກ່ອນ.
อยู่ค่ำคืนนี้แสงจันทร์แวววาวเมื่อลมหนาวพัดมา ทำให้ใจ โหยหา คิดฮอดผู้สาว คิดฮอดตอนที่เคยได้เข้า คืนไหน เปลี่ยนผันไปเวลา แต่ใจก็ยังสบาย แขวงเวียงจันทน์เหมือนดังสวรรค์สร้างมา สุขบ่หาผู้ใดได้มาถิ่นนั้น ภูเขาภูหินสุดสวยแดนสวรรค์ หัวเมืองหลวงก็สวยลาวัน ก็สีไอจะหาสิ่งใดใสงามปานนี้ น้ำใจสาวแขวงเวียงจันทน์ยิ้มให้กันเสมอ เรียนเชิญแล้วกันด้วยเนาะเกี่ยวเกี่ยวกันเด้อเกี่ยวแล้วก็ยิ้มใส่กันพร้อมนะ ยินเสียงพวงงามแท้นาผู้ผ้าฟ้าแปร ลมพัดไปโกดเท สะอ่อนแท้นกเอกหูดอย นกตั้งล้อสั่งเสียง สำเนียงเสียงหวานแจ้วจ้อย ถึงว่าตัวเจ้าน้อย นกน้อยก็ว่าเสียงงาม ดินแดนเสียงพวงคือคืนแท้เสียงแคนแล สวัสดีน้องสาวเรือทองงามของทางทางสวรรค์ลงมาแต่
แขกตัวทางการกันยกยกยก
You know that I am gone. You can hear the rooster blow on Christmas. On Christmas, on Christmas, on Christmas, on Christmas. You can hear the rooster blow on Christmas.
โดยบ๊ายบาย พอดีออกมาเนาะ มาพ้อ เอฟ ซี Maekeo บักหลายๆ ท้าทายรูปนำ Maekeo อยู่นอก ก็เลยว่าเอ้าได้ถ่ายรูปนำ เอฟ ซี ขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี Maekeo อ่า ที่มาส่งท้ายกลับบ้านเนาะ โดยขอบใจขอบใจ